เจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่ใช่เจ้าพนักงานบังคับคดีสามารถยึดอายัดและขายทอดตลาดทรัพย์สินของผู้ที่อยู่ในบังคับทางปกครองทำแบบนี้ได้หรือไม่ คำตอบคือได้ค่ะ หน่วยงานของรัฐสามารถใช้มาตรการบังคับทางปกครองด้วยการยึดอายัดและขายทอดตลาดได้ด้วยตนเองแต่ผู้ที่จะเป็นเจ้าพนักงานบังคับทางปกครองนั้นจะต้องผ่านการอบรมด้านการบังคับคดีจากกรมบังคับคดีหรือด้านการบังคับทางปกครองตามที่คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเห็นชอบซึ่งที่ผ่านมากรมบังคับคดีมีการจัดอบรมแล้วหลายรุ่นการอบรมหลักสูตรการบังคับคดีสำหรับเจ้าพนักงานบังคับทางปกครองของกรมบังคับคดีช่วยให้หน่วยงานของรัฐบังคับทางปกครองได้อย่างมีประสิทธิภาพมีมาตรฐานและเป็นธรรมค่ะ